นี่อ่ะเนี่ยแหละทำครั้งแรกมันได้ XP เพิ่มนะครับผมแบบนี้นะฮะผมอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเมื่อคุณปลดล็อกนะครับคุณจะได้ Attack 1 กับ Attack 1.5 นะครับคืออาหารเราอ่ะมันจะมีสล็อตจำกัดอยู่นะครับผมอย่างตอนแรกๆเนี่ยคุณจะมีแค่3สล็อตอย่างนี้ใช่ไหมครับปลดไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะมีถึง6สล็อตนะครับผม t e p2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ มีทั้งแบบบัตรเติมเงินและเติมผ่าน UID ทั้งเกม PC และมือถือ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำวิธีการปั๊ม stat ถาวรนะครับผมด้วย quest ทำอาหารกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับในเกม ROMC นะครับผมมันจะมีวิธีการปั๊ม stat ใส่สมุดผจญภัยเนี่ยอยู่หลายวิธีเลยนะครับผมแต่ว่าวิธีการที่มันใช้เงินน้อยและทำได้ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยก็คือการทำอาหารนั่นเองนะครับกดมาที่ตรงเนี้ยเมนูที่เป็นรูปกุ๊กเนี่ยนะครับผมซึ่งของพวกนี้เนี่ยเวลาเราปลดล็อกนะครับผมนี่คุณกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเมื่อคุณปลดล็อกนะครับคุณจะได้ Attack 1 กับ Attack 1.5 นะครับผมซึ่งทั้งสองอันนี้เนี่ยมันมีความต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับนั่นก็คือตัว Cook Master เนี่ยหมายความว่าเราทำอาหารเนี่ยจนถึงเลเวล10 เราจะได้ Attack 1.5 หน่วย ส่วน Taste Master หมายความว่าเรากินอาหารเนี่ยจนถึงเลเวล10 เราจะได้ Attack 1 หน่วยนะครับผมซึ่ง stat ตรงนี้เป็น stat ถาวรนะหมายความว่าแค่คุณปลดอะนะครับผมคุณกดไปเลยกินอาหารกับทำอาหารเนี่ยให้ครบแล้วก็ได้ stat ถาวรไปเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันทำง่ายเพราะว่าอาหารครึ่งดาวไอ้ดาวโป่งๆนี่เรียกว่าครึ่งดาวนะอาหารครึ่งดาวกับ1ดาวเนี่ยมันซื้อของจาก NPC แล้วทำได้เลยนะครับส่วนพวก2ดาวเป็นต้นไปเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ของที่ได้จาก monster ด้วยนะครับซึ่งมันจะต้องเสีย stamina ในการตีมอนโดยส่วนใหญ่แล้วอะถ้าทำอาหารน่ะคุณจะปลดแบบ1ดาวกับครึ่งดาวได้ก่อนเลยนะครับแบบไปคุย NPC ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จนะครับผมได้ stat มานะฮะส่วนไอ้พวกอาหาร2ดาวอย่างเงี้ยคุณก็ไปดูว่าแบบคุณไปตีมอนที่มันเข้าเงื่อนไขไหมมีวัตถุดิบที่มันต้องการไหมนะครับถ้ามีเนี่ยเราก็สามารถมาปลดต่อได้นะครับผมอ่ะหลักๆเนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการปลดล็อกด้วยการกินอาหารนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวิธีการทำนะครับผมให้คุณมาที่ด้านบนพอเตล่าด้านบนเลยก่อนจะถึง warp บนนะครับผมทางขวาจะเป็นพวก adventure ใช่ไหมทางซ้ายเนี่ยจะมีตัวกุ๊กตัวนี้อยู่นะครับผมคุยนะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับโอเคเมื่อเข้ามานะครับผมจะมี NPC ตัวนี้อยู่1คนนะครับผมนี่ก็คุยกับเขานะครับผมปุ๊บคุยนะครับผมบอกว่าอ่ะเราพร้อมแล้วที่จะเป็นเชฟนะครับผมโอเคกดคุยกดตกลงนะครับผมเขาก็จะให้เอาของมาให้ซึ่งส่วนใหญ่ของเนี่ยเรามีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็กดคุยอีกสักพักหนึ่งนะครับกดคุยไปเรื่อยๆประมาณ 2-3 ครั้งนะครับผมกดเยสไปนะครับผมเขาก็จะให้ตัวสูตรอาหารนะครับผมลูกี้มีสเต็กมานะครับผมเราก็สามารถเริ่ม craft อาหารได้แล้วนะครับแล้วเราก็จะได้หมวกมาด้วยนะครับหมวกเอามาฝากสมุดได้ Max HP 18 หน่วยนะครับผม กับหนังสือสูตรอาหารนะครับผมแต่อันนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้เพราะว่าเราไปดูในหนังสือได้ไงหนังสือผจญภัยเราอะนะครับ คุยกับเขาอีกหนึ่งรอบนะครับผมเขาก็บอกให้ทำลูกี้เคบับนะครับแต่เรายังไม่ต้องสนใจตรงนั้นก็ได้นะครับผมเข้าไปด้านในก่อนนะฮะด้านในเนี่ยก็จะมีเลวี่นะครับผมตัวนี้ก็กดคุยรับ quest กับเขาเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวด้านบนอีกหนึ่งตัวนะครับผมกดคุยไปเช่นกันนะฮะไอ้สองคนนี้มันบอกว่าให้เราทำอาหารให้กินหน่อยนะครับผมแต่เดี๋ยวเราค่อยไปทำก็ได้นะฮะ มาเริ่มทำอาหารกันเลยดีกว่านะครับสำหรับในการเริ่มทำอาหารนะครับผมให้กดไปที่สมุด กดกุ๊กแบบนี้นะครับผมในการทำอาหารครั้งแรกเนี่ยแนะนำว่าทำทีเดียว100อันไปเลยเพราะว่าทำครั้งแรกมันจะให้ XP เพิ่มขึ้น ซึ่งถ้าทำ100อันเนี่ยคุณจะปลดล็อกการปรุงเลเวล10ทันทีนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่ากดไปเลยทีเดียว100อันจบๆนะครับผมเดี๋ยวกดให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ยวัตถุดิบเนี่ยเรามีเยอะอยู่แล้วถ้าใครไม่มีวัตถุดิบนะครับผมคุณสามารถไปซื้อได้ที่ MC ตัวนี้นะครับผม primary ingredient เนี่ยนะครับเนี่ยจริงๆคุณซื้อมาให้หมดเลยก็ได้ครับผมเอาสักอย่างละ500ก็ได้นะครับผมอย่างผมมี100ใช่ไหมผมก็ซื้อมาเพิ่มนะผมวัตถุดิบพวกนี้มันถูกไงมันเป็นวัตถุดิบเรียกว่าวัตถุดิบรองๆในช่วงแรกอะนะฮะเราก็ซื้อมาเลยอันละ100 Zeny เองนะครับผมเพราะยังไงเราต้องใช้100จาน100จานอยู่แล้วอะยังไงก็ซื้อมารอได้เลยนะครับผมใช้ทุกอันนะฮะโอเคแล้วก็มี อันนี้คือเป็นวัตถุดิบแบบ rare ซึ่งมันจะต้องไปตีมอนแบบมี stamina มันถึงจะได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เราต้องปลดผจญภัย rank F ด้วยมันถึงจะมีขึ้นให้ขายแต่ว่าขายน้อยมากนะวันหนึงอาจจะแบบ3อัน5อันอ่ะซึ่งมันน้อยมากอ่ะนะครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้พวกเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงเนี่ยก็ซื้อเก็บไว้ได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องปลดผจญภัย rank F ก่อนนะครับผมใครยังไม่ได้ปลดผจญภัย rank F เนี่ยก็ว่างๆไปปลดกันด้วยนะครับแต่ว่าพวกอาหารดาวแรกๆเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้ไอ้พวกเครื่องปรุงเท่าไหร่ใช้แต่วัตถุดิบเป็นหลักนะครับ โอเคอ่ะเมื่อเรามีวัตถุดิบเพียงพอแล้วนะครับคุณก็กด craft ได้เลยนะครับ cook a dish แบบนี้แล้วก็ใส่100อันนะแนะนำว่ากดทีละ100นะครับผมกดปุ๊บ เขย่าเขย่าปุ๊บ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  นี่อ่ะนี่แหละทำครั้งแรกมันได้ XP เพิ่มนะครับผมแบบนี้นะฮะ มันก็จะมีอาหารเน่าหน่อยนะครับผมนี่เด้งเลย1เลเวล2เลเวล3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็10 เต็มนะครับผมปลดปุ๊บอ่ะคุณจะได้ Cooking Master Level 10 แล้วนะครับผมส่วน Taste Master Level 10 เนี่ยคุณต้องกินอาหารนั้น100จานนะครับเนี่ยดูตรงมุมซ้ายบนก็ได้นะครับผมว่าเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับผมคือเมื่อกี้กดไป101สำเร็จ75นะครับแต่ว่าผมอยากแบบกินทีเดียว100จานให้ได้ไงนะครับผมเพื่อเอา XP แบบเต็มนะครับดังนั้นเนี่ยเราทำเพิ่มอีก25จานนะครับผมแบบนี้คือทำครั้งแรกอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบความชำนาญเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าทำครั้งที่2อ่ะยังไงส่วนใหญ่แล้วความสามารถจะเต็ม100อยู่แล้วนะครับอันนี้ครบแล้วใช่ไหมปุ๊บ เราก็มาทำนักชิมต่อนะครับผมแบบนี้นะครับกด put food for myself 100 อันนะครับ กดปุ๊บ แบบนี้นะครับผมพอกินทีละ100เนี่ยมันก็ได้ XP เต็มเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ทำทีละ100กินทีละ100นะครับผมถ้าทำ100แล้วมันขาดเนี่ยก็แนะนำว่าทำเติมเข้าไปก่อนนะครับผมครึ่งดาวกับ1ดาวผมแนะนำว่าทำทุกอันทำทุกอันไปเลยแม้ว่ามันจะ stat ไม่ตรงกับเราเช่นผมเล่นสายตีอย่างเงี้ยได้ M Attack ไปก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรใช่ไหมแต่ว่าเอาไปเถอะเพราะมันทำง่ายไงนะครับวัตถุดิบก็ถูกนะครับผมทำเอาไว้ดีกว่านะครับผมเนี่ยอย่างไอ้พวกเพิ่ม Attack 1.5 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวกดให้ดูนะครับผมนี่เลยครับปึ๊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 บ แค่ทำเนี่ยก็ได้ Attack 1.5 หน่วยแล้วนะครับเนี่ยเป็นวิธีการปั๊ม Attack ฝากสมุดที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับผม เนี่ยปึ๊บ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 เวล10ใช่ไหม แล้วคุณก็มาดูว่าขาดเท่าไหร่อย่างเนี้ย86ขาด14นะครับผมก็ทำเพิ่มอีก14นะฮะ มันจะได้แบบชิมทีเดียวครบ100ไงนะครับ เพราะว่าชิมครั้งแรกมันคูณ XP ให้ถ้าชิม1นี่เหงาเลยนะต้องมานั่งปั๊มเพิ่มอีกนะครับผมอย่างเงี้ยเราก็ทำ put food 100 อันนะครับผมปึ๊บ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 เรียบร้อยนะครับผม ได้ Attack เพิ่มแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเมื่อคุณทำอาหารจนชำนาญเพิ่มขึ้นมันจะมีปลดล็อกเลเวลการทำอาหารด้วยนะครับผม NPC ในห้องนี้มันก็จะขึ้นตัวจุดๆให้คุณไปคุยนะครับผมคุณก็ไปคุยเพื่อทำการปลดล็อกสูตรปลดล็อกอาหารได้นะครับผมอย่างอันเนี้ยจ่าย 10,000 Zeny เพื่อเอาอัปเกรดนะครับผมสมุดเป็นสมุดเลเวล2แบบนี้นะครับ แล้วก็มีไอ้ตัวข้างในนะครับผม นี่เป็น quest ที่เรารับไว้ใช่ไหมครับเราก็มาคุยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันคือให้เราทำอาหารเมื่อกี้แหละนะครับผมถึงได้ให้มาคุยก่อนนะครับผมปึ๊บ เห็นไหมได้ของกินมาเพิ่มนะฮะนอกจากการปลดล็อก stat จากอาหารที่เราชิมแล้วนะครับผมมันยังปลดล็อกสล็อตด้วยนะครับ คืออาหารเราอ่ะมันจะมีสล็อตจำกัดอยู่นะครับผมอย่างตอนแรกๆเนี่ยคุณจะมีแค่3สล็อตอย่างนี้ใช่ไหมครับ ปลดไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะมีถึง6สล็อตนะครับผมเนี่ยคุณสามารถดูอันนี้ได้นะฮะอย่างอันเนี้ยกินไป2เมนูได้ attack มาประมาณ2หน่วยนะครับผมแล้วตรงด้านล่างนะครับผมก็จะบอกว่าเอ้ยถ้าระดับถัดไปที่เราเป็นแบบนักปรุงที่ชำนาญขึ้นเราจะได้อะไรเพิ่มนะครับผมก็จะได้ bag slot เพิ่มขึ้นก็คือกระเป๋าเนี่ยจะขยายเพิ่มขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเป็นนักชิมนะครับผมนักชิมเนี่ยก็จะปลด limit ของ buff อาหารนะครับผมจาก3อันเป็น4อันให้คุณนะครับผมก็บอกได้เลยว่าอันนี้แหละช่วยให้คุณเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งมันราคาถูกด้วยนะครับเนี่ยครึ่งดาว1ดาวเนี่ยนะครับผมก็ปลดได้เลยนะครับแต่ว่าพวก1ดาวเนี่ยต้องใช้ของที่มาจากพวกเครื่องปรุงด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยอย่าลืมไปปลดนักผจญภัย rank F กันด้วยนะครับผมเพื่อ จะได้ซื้อเครื่องปรุงได้นะครับตัวนี้มันไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับผมปกติเล่นแต่ตัวแอดนะฮะมันก็เลยยังไม่ได้ปลดนักผจญภัย rank F ให้ตัวนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวก2ดาวอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นว่ามันจะใช้วัตถุดิบที่มาจาก monster นะครับผมเช่น Eggshell Desert Wolf Meat อะไรพวกนี้มันไม่มีขายครับผมมันมีขายแหละแต่มันแบบขาย2ชิ้นต่อวันมันไม่พอใช้นะครับผมดังนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะได้ก็ต่อเมื่อแบบคุณไปตีมอนที่มันเข้าเงื่อนไขอะนะครับผมว่าแบบจะ drop อันนี้ออกมาแล้วค่อยมาแบบเก็บรวบรวมให้ครบ100แล้วมาปรุงทีเดียวก็ได้นะครับและยิ่งดาวเยอะๆเนี่ยคุณจะได้ stat เยอะขึ้นด้วยนะครับตัวอย่างเช่น อย่างอันนี้เป็นอาหารลด cooldown นะครับผมหรือว่าอย่างอันนี้นะครับผมอาหารเพิ่ม APD นะฮะเพิ่ม APD เนี่ย 3.5% นะครับก็เยอะมากนะครับผมมีผล240 นาทีต่อ1จานนะ240 นาทีนี่คือ1จานนะครับผมดีมากๆนะฮะหรือว่าจะเป็นอาหารนี่เพิ่ม damage ตีบอส 2.5% Attack 40 ก็มีนะครับคืออาหารเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราปั๊ม Attack ได้เยอะมากนะครับผมดังนั้นเนี่ยใครมีวัตถุดิบอะไรเนี่ยก็ลองสามารถมาปลดล็อกได้นะครับอันที่มันมีเฟืองเขียวๆเนี่ยแสดงว่าเราสามารถ craft ได้นะครับผมแต่ว่าอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ craft ไม่ครบ100ไงนะครับผมคุณอาจจะทยอย craft ก็ได้หรือว่าจะแบบรอเก็บทีเดียวแล้วค่อยตูมเดียว100อันก็ได้นะครับผมก็จะง่ายหน่อยนะฮะโดยรวมนะครับผมถ้าคุณปลดล็อก1ดาวกับครึ่งดาวเสร็จอ่ะคุณจะได้ attack ประมาณ16หน่วยนะครับไม่นับพวก M Attack นะเพราะผมจำไม่ได้นะผมจำได้แค่ Attack ได้16หน่วยนะฮะซึ่งถือว่าช่วยได้นะเพราะว่ามันแทบจะเรียกว่าแบบไม่กี่หมื่นอ่ะคุณจ่ายเงินไม่กี่หมื่น Zeny เพื่อได้ Attack 16หน่วยก็ถือว่าง่ายนะครับถ้าเทียบกับการไป craft หมวกหรือไปหาการ์ดฝักสมุดเนี่ยไอ้นี่คือแบบสบายกว่าเยอะเลยนะครับผมแล้วพวกวัตถุดิบที่คุณไปตีมอนเนี่ยบางทีมันก็ได้มาเหลือๆเยอะๆอะไรอย่างนี้คุณก็เอามา craft เป็นอาหารกินเพื่อเพิ่ม stat ถาวรก็ได้นะครับอ่ะโอเคครับผมทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็นวิธีการปั๊ม stat ถาวรนะครับผมด้วยการปรุงอาหารนั่นเองนะครับหลักๆมี2อย่างก็คือนับตอนปรุง เลเวล10กับนับตอนชิมเลเวล10นะครับผมประมาณนี้นะฮะก็สามารถมาทำกันได้เลยนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ